ศิลาลาดนะครับขอขอบคุณส่วนราชการทุกส่วนทุกหน่วยงานแล้วก็พี่น้องชาวศรีลาดนะครับที่ มาช่วยกันรวมน้ำใจนะครับมอบสิ่งของเพื่อเป็น รางวัลนะครับนำไปมอบให้กาชาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งจะจัดงาน ปีใหม่นะครับแต่สีบอไทยนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปร่วมเที่ยวงาน ซีเผาไทยนะครับปีใหม่ของศรีสะเกษนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่บริเวณ ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ขอบคุณพี่น้องชาวลาวทุกคนครับที่ช่วยกัน บริจาค สิ่งของเพื่อให้แก่กาชาดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับอันนี้ของล่มเนาะ ทางโรงเรียน ผอ.ศิลาราชนะครับที่มอบร่วมกันครับ สุดยอดศิลาราช ขอบคุณท่านเกษตรกับทีมงานครับอ่าครับจากอบตหนองบัวดงนะครับสนับสนุนครับช่วยกาชาดครับ ครับขอบคุณครับ อ่าขอบคุณท่านวัฒนธรรมอำเภอ อ่า อ่า ขอบคุณท่านผอ.โรงเรียนจวนม่วงนะครับ อันนี้มอไซค์นะครับได้รับมอบจากกองทุนเงินล้านเนาะ กองทุนเงินล้านของอำเภอศิลาลาดนะครับช่วยกันรวบรวมแล้วก็มาเป็นมอไซค์คันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับครับ